คันฮู้ว่าสิมาสิให้น้องเมย์ไปลัดเอาดอก
จนเนาะนางเนาะ บ่เคยบ่เคยมาจากเถื่อ
เอ
บ่เคยมา
อจื้อนี่เด้อบัดนี้
บ่มีสัญญาณอันนั้นกันเนาะบ่มีสัญญาณเตือนกันเนาะ
โอ้ย
บ่
บ่มีรถเด้คนจนเนาะ
บ่
ผู้บ้าก็บ่มีคือกัน
หมอลำเรื่องเก่าได้นี่
จนก็มีหัวใจได้
จะว่าเนาะเอ้ยเนาะเนาะนางเนาะ
ไผสิเว้าจังซั่น
งามเด้แต่งตัวนะ
คือชมเฮาแบบนั้น
บ่ข่อยนี่งามเจ้านี่หน้าขาวๆข่
เอองาม ขาวกะจ่อยแน่
อยบ่ได้สนใจข่อยสนใจแต่ครีมทาหน้าเจ้า
ทีมหยังโฆษ
อืม แบบอร่อยแท้
มาเด้อพ่อแม่ป้าลุงกินข้าวกับน้องเมย์
กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันอีกเทื่อนึงเนาะพ้อกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้วได้เวลากินข้าวเที่ยง ลูกสาวเฮ็ดหยังเด้ให้แม่กินอันนี้ อ้าว <laughs> โดยสบายดี ว้าที่ทอดไข่บัดนี้ สิเฮ็ดโมลาทอดไข่ใหม่เด้ <laughs> ไผบ่โอ้ แม่ครัวหัวไก่ใช้ดังไฟแล้ว
ดังแล้ว
มาเฮ็ดกิน ไผโอ้ จะเอ อาขี้ทอดใช่หม้อบ่มีกระทะบ่ลูก โอ้ยังบ่มีกระทะโอเค เอาตั้งแค่รถ โอ้เพิ่นทอดไข่ใส่หม้อกระทะ จองได้ซะ
จอง
เอาจองมาเลยล่ะ หม้อแห้งก่อนจังถอกน้ำมันใส่ลูก มันแห้งก่อนแห้งแล้วบ่
แห้งแล้ว
แห้งแล้วถอกลง
อย่าถอกสไลด์ พอ
พอแล้ว พอก่อนเอากระเทียมลงบัดนี้
บ่อยมาติดหมอ
ให้หม้อร้อนก่อน
มาเป็นกระติดหมออะ
ร้อนแล้วบ่ เอากระเทียมลง อันไผบ่อยากมีแจ่วก็เอาบักเผ็ดมาใส่นำบักพริก
ว่าสิเป็นซาบู
มันจั่งบ่ได้ตำแจ่ว
ว่าสิตำเจียว
จวดว้า
ซามโนราทอดไข่
อย่าเฮ็ดสาวมโนราทอดไข่ใหม่ได้ไม่อร่อยได้ ลูกๆโอ้
นี่เอาบ่วง
เจ็ดบัดนี้เอาไว้ไผว่าเคี่ยมใหม่ละฮะ
บ่วงบ่วง
หนึ่งสองสาม ว้าโก ถอดลงบาทเดียว
เออ
หาแนวมาจับหูหมอนะไหม จะได้มันสิใหม่พอได้ย่อขึ้นนะฮะ
จับเลยดิ
มันบ่ฮ้อนบ่อีล่ะ มโนลาทอดไข่ไหม ไปเด้อ เฮ็ด เดี๋ยวอย่าเพิ่งคนมันชุกเครื่องพื้นก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บางคนจะ
ผักกะหล่ำนี่ขั้นสมผักได้เด้ออีหล่ะเด้อนี่ผักบัวยังนี่ ทอดไข่ได้กินข้าวเที่ยงได้เวลากินข้าวเที่ยงเด้ ไผนะ
เดี๋ยวรักเด้อ มาแต่เช้า อ่าฮะ
เรียบร้อย อู้ผู้คันเฮาบ่มีแนวเฮ็ดแหละคีบถ่านออกแล้วมอดไว้เด้อ ไปจังประหยัดอีก อู้น่ากินจังเลยต้องตำหมักถั่วอีกแล้วกินกับทอดไข่ ว้าเด้อ เอาเงี่ยงนะแม่ให้น้ำมันมันลงข้างนึงนะ บ่ต้องย่านมันฮ้อนนะจับหูโลด โอ้ โอเค ยกไปกินอยู่ในผู้ไปทีละเดี๋ยว ไปนั่งกินข้าวอยู่ในกินอยู่นี่บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปเตะสะดุดไม้เลย
บ่ได้
<laughs> กินข้าวก็ทอดไข่มานี่
อยู่ที่นอกบ่
อยู่ในพู้นแล้วมันลมเนาะ อยู่นอกกินบ่ได้แล้ว ไปเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวง่าย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน มาเด้อสาวนวลเอ้ยอ้าวคือนั่นแท้นี่ มากินข้าวเด้อ อยากว่าใช้ข้าวนอกเด้
นี่จริง นี่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันแม่พี่น้อง กินข้าวกับทอดไข่ โอ้ไผเด้สีมือไผเด้นี่มโนราบ่ ฮะ
มโนราทอด
มโนราทอดไข่ใหม่บ่
แม่นไข่ไหมกระเทียมไหม
มีแต่แนวใหม่ๆบ่
โดย เด้อสะนวนกินข้าว
เบิ่งก่อนยันขันโฆษณากัน หาลงมือก่อนนี่ล่ะ
บ่ถ้ากินข้าวแม่เพิ่น
บะให้กินพร้อมกันบะ
โดย
ไปเบิกไปเบรกให้แม่แน่เห็นบ่จำเม็ดสองอันนะ
โดย
โดยขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน มากินข้าวอีกมันที่นี่ นั่น มาเด้อ สาวนวลเอ้ยมาเด้อ เจียวหมักเด่น ทอดไข่มโนรา แบบอร่อยแท้
มาเด้อพ่อแม่ป้าลุงกินข้าวกับน้องมี ข้าวเฮา
คือจะกินตำมะม่วงกับข้าวแท้บาน
มีอยู่น้องหมู
บะ ให้น้องได้คือบ่มากินบ่อยาก
เรากินแล้ว
ฮะ
เรากินก่อนละ
กินกันแล้ว
โดย
มาเด้อมาเด้อบิ๊กเอ้ยน้องไม้เอ้ยมาเด้อกินละบ่ สองมื้อนี้ไม่จะคลิปกินข้าว มากินข้าว เออน้องบิ่งอยู่เด้อน้องบิ่งบ่มากินเนาะ
โดย
แซ่บอยู่บ่
ครับ
ทำบ่แซ่บเทื่อหน้าบ่ทอดให้กินได้วะ
<laughs>
ลูกชายมาแต่เอาคลิปลงให้แม่ค่ะ เพิ่นไปเอาคลิปลงอยู่นี่บ่มีสัญญาณ มึงก่อน เพิ่นไปเอาคลิปลงให้อยู่นอกอยู่แถวนี้บ่มีสัญญาณเลยกินข้าวสองคนมานี่
บีบบักนาวสิอีแซ่บ
หืม น้องกินข้าวกันยังน้องเจ้า
กินข้าวกับขัวไข่
กินข้าวกับไข่คือกัน
เนี่ยเกาะร้าน
อืม โอ้ ขางนี่ <laughs> เนื้อทอดไก่ใหม่ ใหม่แต่กระเทียม
กระเทียมใหม่
อืมได้แม่บุญวะ
มันดีแล้ว ไปกินข้าวหน่อยแท้
อาย <laughs> อายค่ะ ยามใดก็กินสองคนเฮา ไม่ไผมากินน้ำ
กินสองคนก็แซ่บ
ครับ ทำยังไง แล้วบ้านนอกเฮากินข้าว อาหารหลักก็ทอดไข่กับแกงหน่อไม้ เนาะ
เลย
ทำยังไงเป็นไงแม่บุญเนี่ย <laughs> ยังไม่อายปะ
บ่
ชอบไหม บ่อายกินข้าว
สิกินคำใหญ่
อืม ลองลอง <laughs> สาวนวลบ่มากินน้ำนะ มันได้บ่มีผู้แข่ง
ๆแข่งกิน
แข่งกับสาวนวลไว้สิกินคำใหญ่กว่ากัน
คำบักใหญ่ได้ไหม
หืมขายของเรา ว่าสิอิ่มบัดคือแซ่บบัดนี้
กินไปอีก
<coughs> แม่บุญจะ กินทอดไข่นะอิ่มไหม ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะ กินจะบ่สุภาพปานใด
บุญ <laughs> โอ้คำบักใหญ่
อ่ะกินแหละบะคำสุดท้าย คำสุดท้าย
เอาอีกเลยบุญกินให้อิ่มเลย
บอกว่า ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อ่ะอิ่มเรียบร้อยบาทนี้ กินบ่เบิดแล้วทอดจักหน่วยกินนี่
ทอดสี่หน่วย
โอ้ทอดสองหน่วยกับวันสิกินเด้
ยังไงบุญบ่อิ่ม
อิ่มแหละมื้ออื่นนี่ตำมะม่วงเด้อกินกับข้าว ก็ตอนแรกกินตำมะม่วงกับข้าวเลย ฮะ กินในลายเนี่ยเจ้าสิได้พี่ขึ้น กินอยู่บ่กลางคืนตอนสินอน ข้าวแลงกินบ่
กินอยู่
กินข้าวหลายๆ
กินบ่หลาย
กินบ่หลาย
เบิ่งไหมอุ่นข้าวเย็นได้ดิ
กินบ่หลายเบิดครึ่งติ๊บบ่ กินข้าวบ่หลายกินบ่ได้เบิดเทื่อละติ๊บ เอ้ย ข้าวมันคือออกสีแหล่ๆเจ้ามาเจ้าล่างอยู่บ่
ล้าง
ต้องยองคักๆอุ่นข้าวเย็น
อันนี้นะอันนี้แหละอุ่นเอา โดย
บ่เปลืองปานใดดอก สอบหนึ่งได้3 เดือนก็บ่เบิด
มื้ออื่นมื้อแลงนี่ก็อุ่นอีก
มื้อแลงอุ่นอีก
โดย
พี่ แต่บ้านนี่บ่นี่
โดย มื้ออื่นก็อุ่นอีกบ่
มันบ่บูดหรือบ่ล่ะขออนุญาตก่อน มันบ่ได้บูดเนาะ ติ๊บข้าวนี่อย่ามันตากลมหลายมันก็กระแด้งเอาติ๊บเอาอันนั้นสวมนำ
โดย
โอ้พี่ติ๊บปลาติ๊บข้าว ก็แห้ง ข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนี่ ไปย่อไปเมียนเดี๋ยวจังมาลมกัน
โดย
จังมาลมกัน ทางน้องเพิ่นไปย่อผ้าขาวเมียนกัน
ผู้ใดเด้
มีหยังเด้เสียงหยังเด้นั่น
เออ
มาทางนี้เนี่ยคนงาม
งามนี่เนาะโอ้
ป้าโต
จะนั่งสบายดี
โดยพี่พากันมานั่งอยู่พี่ชนวด
เอ้ยนั่งสบายดีอ้ายหาปุ่นเวทแห่งแหละ
ว้า เอาขึ้นมาขึ้นมา
ลานได้เนี่ยปู่ได้นี่เฮือนลังนี่หา
เอาฉาดมาท่านผู้ฉาดมา
บ่กล้าปล่อยมันจากไปลิ้นน้ำบักจุมีจะมาห่าน
ป้า คือหน้าขาวแท้สะเพ็ญ
โอ้ทาครีมหาแต่โดนแล้ว
ครีมยังคือขาวแท้อันนี้
ทาครีมแต่โดนแล้ว
ดู ป้ามาเห็นวันนี้หน้าขาวเปิ้นเวิ้นเยอะ
งามแล้ว
เอาสาดมา
งามเด้ผู้สาวเฮ้ย
ใช้สาน้องปูปลาเด้
ป้าป้ายังทาเหิมได้มันสื่อนี่มาได้กระเบื้องมามื้อนี้
โอ้
เพิ่นก็สิซื้อกระเบื้องมาได้นาง
โอ้ อืม
เห็นแต่แดงๆผู้แม่เพิ่นเอาผัวใหม่
ยันบ่อีมาอีหล่ามานั่งอยู่พี่
เจ้าเห็นแม่เพิ่นบ่
แม่เพิ่นเอาผัวใหม่ ปู่เฮาพ่อใหญ่เขานั่น
อืม โอ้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 
ปู่เขาใด ปู่อยู่ในเมืองปู่
โอ้
แล้วมาอยู่ในละเก่านะ
ข้อยกินข้าวหาก็อิ่มผัดมาเจ้าก็ได้เอ้า
บ่ล่ะจะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะบ่เป็นหยังหรอก
พาลูกชายมาลีน
บ่กล้าปล่อยมาในดงในป่าเด้
แต่เก่ามากับเอื้อยเด้
ลูกไอ้ อุสาเนี่ยมันหนัดมาบ่อย่าเฮียนมาเด้อมันไกลเด้อลูกเด้อ
แต่เก่ามากับเอื้อยเด้
มันจะว่า ก็เอื้อยอยู่เฮือนนี่เด้ สงสารน้องเด้เขาเฮียนหนังสือได้แต่ละมื้อในนาง
อืม อืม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 
ครูสอนได้ทิศหนึ่งช่องเถื่อเด้
อืม
ทิศหนึ่งช่องเถื่อ
อืมทิศหนึ่งสองเทื่อ
เป็นยัง
เอาขึ้นมานั่งจับดีนี่กว่าน่ะอยากเห็นหน้าเด้
ดังๆแพงแพง
เออ
เป็นเพลง
ยับขึ้นมายับขึ้นมาเห็นแต่ทั้งข้างปานปิ้ง
ใครผู้บ่าวอยู่กัน
เอ้า
โอ้ยหา
ยับเข่านี่ไม่หลาย
มือได้ที่ตู้อีกเนาะ
บ่แล้วเจ้ายังบ่ได้เจาะเจ้ายังบ่ได้ตุ้ยเจ้ายัง
ท่วงกันแล้ววันนี้
ว่ามันเป็นแม่พ่อนะหามึงบ่เคยได้กันแล้ว
จะคืองามแหละ
ก็เห็นพ่อเพิ่นอีกบ่
ยับเข้าอีหลายยับเข้า
เคยเห็นได้แต่แดงๆมันนะแมวมันอุ้มสองอ่ะ
อืม
พ่อก็ฮู้อีกบาด
โดยฮู้กันเด้อกับเฮาเด้
อืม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 
แก้มแง่เนาะงามเด้นะ
ดูเราย่องหาจกใบควายให้เราได้นี่
มีเงินไหน
โอ้ยขึ้นเรือนใหม่ก็ต้องจกเนาะอยู่หน้าไม่ใช่ไอ้แม่นะ ใช้เงินนะ
ฮะ
ฮะ
แต่ก็อวบได้มันงามได้มันอวบได้บางอัน คือบางได้เนาะอีนี่มันบางแต่น้อยไปได้อีนั่นมันอวบได้แต่น้อยนะตัวบักใหญ่ๆหนึ่ง
เป็นยังมันคืออ้วก
ถ่ายรูป
จัง แบบใหญ่นะตัวมันอ้วนได้อันนี้เพราะว่ามันบางแต่น้อยมาเลยนะ
อืม อืม
เขาเห็นว่ามันเกิดไอ้แง่แง่ไอ้สอง
เนี่ย
โอ
คนนั่นไง
นั่นสิ้เซ็ต
เห็นแง่
จักว่า
เห็นนะ
ตอน
เห็นคำโบเมืองยังดอก
เออ
เฮาอยู่ไกลกันมันนี้อยู่ตู่ปะนะนาง
เออ
อยู่ตู่ไกลกัน
เจ้าย่างมาบ่อันนี้ ฮะ
บ่มีรถ
บ่มีรถ
จน
<laughs> บ่แล้วคันฮู้ว่าสิมาสิให้น้องเมย์ไปลัดเอาดอก
คนจนเนาะนางเนาะ บ่เคยบ่เคยมาจากเถื่อ
เอ
บ่เคยมา
อจื้อนี่เด้อบัดนี้
บ่มีสัญญาณอันนั้นกันเนาะบ่มีสัญญาณเตือนกันเนาะ
โอ้ย
บ่
บ่มีรถเด้คนจนเนาะ
เออ
บ่
ผู้บ้าก็บ่มีคือกัน
หมอลำเรื่องเก่าได้นี่
จนก็มีหัวใจได้
จะว่าเนาะเอ้ยเนาะนางเนาะ
ไผสิเว้าจังซั่น
งามเด้แต่งตัวนี่
คือชมเฮาแบบนั้น
บ่ข่อยนี่งามเจ้านี่หน้าก็ขาวข่
งาม ข้าวกะจ่อยแด้
อยบ่ได้สนใจข่อยสนใจแต่ครีมทาหน้าเจ้า
ทีมหยังโฆษณาแน่
เอ้าแล้วหน้าขาวได้ช่วงนี้ฮะ
แห้งตากแดดและเนาะเห็ดผักได้เต็มหมดแล้ว
อืมแม่นๆผู้
บางมะเขือดอกอะไรเลยนะเต็มเลยมันขึ้นป้าเต็มมาที่ปะนะ
ได้ไปเยี่ยมเบิ่งเด้อเฮือนแม่เพ็ญเด้อลูกเด้อ
ก็ไปเต้ลูกจะได้กันได้ขึ้นเฮือนไปหมดเลยปู่ย่าก็ไป
เฮาสิไปเบิ่งเรือนเจ้า
แม่มันก็ไปหมดนะ
แม่เพ็ญ
อืม
เฮาสิไปเยี่ยมเรือนเจ้า
ไปโลถ้าคือขึ้นก่อน
สิไปนอนอยู่เรือนเจ้า
นอนบ่เป็นหยังลูกปู่ป้าก็ห้องมันใหญ่แหละ
แล้วปู่ป้าก็ชวนเฮาไปเด้
แล้วแล้วคิดว่า ไปเลยลูก บ่ได้เห็นเขาเฮือนแต่คืออันนี้เขาไปเดียวนะ
บ่ แม่นบ่ไปเทื่อเดียว ปลูกผักปลูกหญ้าเห็นบ่เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมะเขือ
มักทั่วนะพวกข้างหน้ากินเบื่อกิน
อืม
ตำกินได้นะ
จะดุเนาะ
ดูเต้นหมากซอยๆอยู่ มันดกบ่ดก
ฤดูปลูกนะ
ในใช้จังคงจะโตเทลูก
มันก็เริ่ม
ต้องได้ปลูกด้วยลูกเด้อ
โดย
ปลูกด้วยลูกน้อยหนุ่มอยู่เนาะ
อืมฟังแหน่แม่เพ็ญบอกนี่
บ่ต้องลงมัน มีน้อยก็เก็บน้อยเด้อลูกไอ้เงินนั่นมึงเป็นสาวได้สอนผู้บ่าวคือกันแบบนี้แหละ
อืม
ต้องน้อยหนุ่มต้องแหงหน้าบ่ได้ลูกเอ้ย
ค่
เพื่อนก็มีอยู่เลยได้ลูกแต่เก่ามันมีตูบนะเฮ้อ
อย เจ๊เพ็ญ ข้อยน่ะมักคำเว้าของเจ้า
โดยแบบว่ายังน้อย
แบบตรงๆเลยนะ
ยังน้อยยังหนุ่มได้ลูก ผัวนี่เขามีบ่ได้เขาหาได้
ฟัง เด้อ
ขอแต่อย่าเอาผัวเขามันบาปได้ลูกบ่ต้องเอาเด้อลูกเด้อื
อ ม
ต้องหาผู้บ่าวโสดปิ้งโลดเด้อ
โอ
แม่ห้างก็สร้างมันผู้บ่าวโสดน่ะ
้
เฮ้ยน้องไม้ไปใส่มาฟังเด้อแม่เพ็ญบอก
บ่โสดห้างก็อย่าเขา ขอแต่บ่แม่นผัวเขาเด้
โอ้
ผัวห้างก็สร้างมัน
ผัวเขาก็สั่งมันแน่เมียเขาปล่อยเลย
บ่มีเมีย โอ้ยอีห่ามึงไปไสนะ จักกันหมดอะอีนี่ก็ได้อีโม่ฮะมันไปเฮือนกับลูกฮะ <laughs> คือพอมันได้ อีเนี่ย
อืม
เขาคือพ่อเขา
อยู่ใช้พอเพิ่น
โอ้เขาก็เลิกกันแล้วเนาะแม่มึงไปเอาผัวใหม่เด้
บ้านไหนพอ
บ้านมันยังกดบ่อยนาง
เขาบ่ฮู้เดะ
บ้าน ลำนาดปู่พ่อมึงอ่ะ
บ้านเราหน้า
ย่ามึงอยู่พุ่นได้
เดาหน้า
ลำนาดทางแกเกาะได้นาง
ไปทางไหนโอ้
ไปทางแกเกาะได้
ไปทางเก่งเกาะแล้วฮู้เนาะ
โดน ฮู้แล้วคนอยู่กันเฮือนหลังนี้กับหลังนี้
เจ้าถามจะถามกันเนาะ
อยู่ใกล้กันอันนี้ปู่เฮากับย่าเฮานี่แม่ใหญ่เขานี่
อืม
ปู่เขาได้ เฮาเสียใจบ่ได้มาบ่มีไผเผาเฮือน
ไปทางเก่งเกาะ
ย่านเครื่องอะไรคนเฮ็ดงานมันเสียเดี๋ยวนางบ่มีไผเผาหาน
อืม
ก็เลยก็สิมาอยู่ดอกให้ผู้ปามาตวาสนา
อืมได้ยินอยู่บ่เพิ่นบอก
ได้ยินอยู่
ไปเบิ่งบ่เครื่องปลูกของฝังเพิ่นแม่เพ็ญ
ต้องดูต้องหมันนะลูกตื่นแต่เช้าเช้านี่ก็ย้าแหละแต่เช้าก็ดูขุดไปกันนานกันนาน
คันอยากนอนก็บอกว่าอยากนอนคือแม่เพ็ญล่ะว่าลีว่าโอ้คักแนวนึงสาวเพ็ญล่ะว่ะ
เป็นบ้าซ้อนนี่ก็เจ้าพังแบบยายจะเสื้อแล้วแต่กูก็ไปจากนอนแล้วว่าไปหน้าลี่นะ เราเป็นบ้า
เรามาแล้วบ่ตอนนี้
ยัง มา
อืม ม่วนได้บ่ลีเราไปเฮ็ดเวียกให้เจ้าฮะ
กะสร้างกับเพิ่นเมื่อนกับเพิ่นก็ยืนผู้ละแสนผู้50ได้หั่นนาง
โอ
โอ
ดูว่านี่ได้ก็ขอบ้ใจอาค่ะนึงค่ะว่า
้
เพิ่นเอาติ๊บให้
บ่นะจะบ่เอาดอกว่าเพิ่นก็ให้ผู้ละแสนเด้สร้างใหญ่แล้วเพิ่นให้แสนนึงขอบใจอีพ่อว่า เพิ่นให้ผู้50 50ซื้อกิน
โอ้ใช่สาวเพ็ญน่ะเมื่อไรสาวนวล ฮะ ใช่สาวเพ็ญน่ะ โอ้
พูนเราไปทางพุ่น
ยไป ขออนุญาตเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวพอเมื่อเลย
เอาเปิดกล้องบ่น่ะ สบายดี
เปิดกล้องแล้ว
คิดว่าถามก็สิซื้อเนาะ
<laughs> เปิดกล้องต่อตอนนั้นดิตอนเฮานั่งล้มกันจะแซวน่ะค่อยไป
บ่ เราไปแล้วผู้เราไปทางตูบน้อยผู้
บ่โอ้เห็นบ่
ไปทางนั้นบ่
ค่อยเข้าไปห้องน้ำมาว่าเรือชามคนบัดผู้ สร้างก็ไปนอนพักผ่อนได้คือเก่าเด้อ YouTube นะ
บ่ต้องเกรงใจแล้วดิ
แม่นจะคิดว่าบ่ได้เฮ็ดเฮือนนี่บ่ให้นอนบ่ได้นอนได้คือเก่า เนาะแม่ น้ำเย็นก็กินได้คือเก่ามันกระติกนี่
กินได้คือเก่า
แม่นมากินได้
เยี่ยมมาแวะมาหาคือเก่า
เด้ย มื้อได้บุญพ้นซิมนะ เอ้า <laughs> บุญใหญ่บ่ บุญบั้งไฟแล้วเนาะว่าอยากเบิ่งเด้อยากเพิ่นเอาเกือกขี้ตมว่าสนวนคนละบั้งบ่
โอ้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้ดอกข้อยยอมแล้ว
เป็นแนวใดสนวน
โอ้ว่างละ500บ้างละพันปลาย2,000 3,000ก็มีได้เจ้า
เอามาแล้วก็แบบว่าคันของเจ้าบ่ขึ้นแล้วข่อยสิหามเจ้าลงขี้ตมกับน้องเมย์
โอ้
ข่อย
โอ้ถ้ามีผู้ให้เสี่ยงก็กล้าเสี่ยงอยู่ได้แต่ว่าเงินน้ำถุงตัวเองนี่ยากแน่บ่มีอีหลียอม
เอาวะ เด้เนาะข่อยเห็นในคลิปข่อยแล้วโอ้คักเลย
มื้อนี้ก็ว่าสิบ่มาบัดมาช่วยซ้ำใกล้สิฮอดตีนรถหัวโอ
แต่เพิ่น เป็นหยังอีก โอ้้ยเนาะ
ยว่า สร้างมาติดโหลดแล้ว
เป็นน้ำโชคต่างล่างซาตาต่างล่างคือเพิ่นว่าบ่
ติดโหลดยังบ่เปลี่ยนอยู่ล่ะว่ะเออ
เมื่อคืนนี่
ปลาก็เหี่ย
ซื้อปลามาเอา <laughs> ซื้อปลามาแล้วไปทิ่มชะนวนนี่โอ้บ่
ข่อยเลย ได้อ้ายว่าเช้าๆอ้ายว่าเห็นน้องจมด้วยเนาะ
เจ้าไปไว้ใช้
อ้าวข่อยได้ฮอดเฮือนแล้วข่อยก็เลยบอกอันลูกสาวว่าอีดาอีดาเอาอันถุงอันปลาขึ้นไว้แน่ ข่อยก็หิวว่าสิกำลังสิเกาะออก
วันนี้มันเฮีย
อ้าวคือเว้าหย่องรถไปเบิ่งก้นมันทะลุแล้วบ่เห็นแล้วมีแต่ถุงยางเปล่าอะเมื่อนั่น
ป้า เออ หามาหลังบ่ได้เห็นบ่ปลาข่อยเฮียมาน้ำหลังอ้าวบัดนี้วะ
<laughs>
สิเสียดายเนาะสนวน
ให้เด็กน้อยเอาขึ้นให้รถบ่เห็นมีแต่ถุงเปล่า
แล้ว
ซื้อปลาโลหนึ่งกำ ปลาใหญ่ซ้ำ
ซื้อไปปล่อยอันเนี้ยเพิ่นเอิ้นซื้อปลาปล่อย
นั่นแหละจะว่าอ้ายก็เลยว่าโว้ยเช้าๆอ้ายว่าอย่าไปจมเราว่า
เออ
ลุงจ้อยหั้นแหละเพิ่นเฮ็ดประตูให้หั้นแหละ
เออแล้วล่ะเนาะ
โชคลาภมันสิมานำหลังเราว่า
เออเอา
ปล่อยไปซะเราว่าบ่ต้องจมดอกเราบอกน้อง
มื้อนี้ลองเสี่ยงดวงเด้อจ้ะจักปอง
โอ้ยซื้อหยังเด้
เอาจักแล้วเทื่อโชคลาภมัน
แล้ว บ่เสี่ยงแล้วข่อยมื้อนี้
โอ้ทางไอ้สร้างเพิ่นก็สิไปต่อน้ำให้ใหม่เพิ่นน่ะ
เออ
ย่างไปเบิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวปะไปเบิ่งกันเด้อไปเบิ่งพ่อสร้างเฮ็ดหยังก็มื้อนี้
โดยโดยโดย
ฮะมันเป็นจั่งใดอ้าย มันเป็นจั่งใด ปู่ทางแม่น้องมวยก็ได้ <laughs> โดย
ซื้อปลา66,000
ตอนนี้ยังอันนั่นอยู่เด้ออย่าฟ้าว่ากันเด้อน้ำมันไหลลงช้างเพิ่นแปลงอันนี้ให้ก่อน <laughs> ตอนนี้ยังนั่นอยู่เพิ่นแปลงน้ำ เด้พี่น้องเอ้ย ให้ไอ้รถเพิ่นแปลงให้นะ น้ำมันบ่อยู่กาวบ่อยู่ ตั้งอ้ายเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิหาวิธีแบบใด
ห้อยมันห้อยอยู่พี่นะฝากอยู่เอาบ่ได้ใส่ตะกร้าบาดนี้
จักสิเฮ็ดจั่งใดบ่มันรวมบ่ เฮ็ดต่อใหม่บ่
บ่ได้ มันก็ต่อใช่ตัวนั้นมันจ่อบ่ได้เด้
ซื้อเอาใหม่บ่
ช่วยซ้ำแท้ว่ะ
เป็นจั่งใด โอ้ ทางอ้ายช่างเพิ่นสิไปแปลงน่ะเป็นจั่งใด ลาวเป็นจั่งใด
อยากมาสิตายแล้วนางเอ้ยเรา
โอ้ ลาวอยากมา
อยากมาบ้านน้องเมย์ เราสิตายแล้วนางเอ้ย
แบบ
เราว่า
บ่ แบบว่าลาวก็คันสิมาก็ลาวก็ปะเฮือนลาว ลาวก็ให้ลูกลาวมาเนาะ
สิแม่นแหละ ยากเวียกยากงาน
งานบ่ติเพิ่นติโตได้ บ่อยากปะเฮือนปะซานเด้เนาะเมเนาะ คือน้องเมก็แลลองปะก็แม่บุญสิมาโจมเมือตั้งไว้บ้านแม่บุญ <laughs> หัวช่างลาวก็หัว
อยากให้แม่บุญนอนเด้
อยากให้นอนนี่ มื้อโชคชัยมาก็สิมานอนนำ
มื้อใดมาน่ะ
จักแล้ว มื้อบุญบ้านโพนสิมพู้นแหละ มื้อได้ เอ้า มื้อได้บุญบ้านโพนสิมจ้ะ มาบ่สะนวน มาแห่บั้งไฟ
โอ้ย อย่าแล้วแล้วข่อย
เอ้า มาคู่มื้อ
แล้วข่อย
บ่แล้วบุญบั้งไฟได้มาเที่ยวบุญบั้งไฟ
ถือเครื่องมาเลย
คืนยอมแล้ว
ลูกเนาะ ยากลูก
ว่าแล้วบ่มีลูกก็ไปได้ดอก ก็อยากหลิ้นเฮาวัดบ่ได้แม่นนั่นเด้
เอ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งกลางเว็นนี่แหละ ไผสิมากลางคืน
กลางเว็นน่ะได้อยู่
แม่บุญฮุบเครื่องฮุบของมานอนพี้
ให้แม่บุญฮุบเครื่องฮุบของมานอนพี้ ครับ <laughs> ให้ทางอ้ายช่างเพิ่นพู้นไปเลยรถให้ลาวมาต่อน้ำให้ใหม่ <laughs> มันบ่ได้แล้วเฮ้ยเนาะ โอ้ มื้อนี้นี่บ่ได้บดเลยเด้มื้อนี้ ตั้งเฮ็ดพะโล้พะงานสร้างอะลีเนาะ อะลีได้ เฮ็ดพะโล้พะงานสร้างอะลีอะลอ โอ้ ทางว่ายอดกะกระดุกกุกกัวอยู่ น้ำโคกกะตากแดดไว้เลยบ่ ต้มบ่ ต้มให้พยาธิตาย <laughs> แล้วต้มแล้วว่าบ่ยอด โอ้ เริ่มลงมือต่ออีกแล้วบาดนี้เนาะ ทางว่ายอดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ จั่งใดก็เฮาสิให้ทางอ้ายช่าง หรือว่าให้อ้ายรถลาวแปลงให้ก่อน ว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง ให้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ซะก่อน คันไผฮ้อนก็เข้าไปอาบน้ำเด้อ อยู่ห้องน้ำบาดนี้
แล้วส่งคาคิง เสือคาคิง
โอ้ เจ้าก็ใส่ชุดวันเกิดเด้อาบ
<laughs> อ้าว กินน้ำย่างน้องเมย์ก็ได้อย่าพูดได้หลาย
ฮะ เอ้า แม่นละแม่บุญเว้าเนาะ โอ้ เรากินมันเผา เออ กินเลย กินเลย ดีล่ะ กินเลยเนาะ คลิปนี้จบส่ำนี้ซะก่อน ข้อยก็ได้เว้าหลายใหญ่กันห่างกันได้ ถือว่าเนาะ สำบายดีเด้ออีหล่าเด้อ โดย โอเค แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้า โอ้ สิพาไปเบิ่งทางบ่าวยอดเฮ็ดเวียกผู้บัดนี้เนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สำบายดี